เมื่อสุงค่าเงาตรงไต้ยุ่มโข อันห้องซื้อว่าสาวไตยขึนออกมาคายาว มีสาวไตยขึนก้อนหนึ่ง อยู่เว้งเก้งตุงเส เตมาหลู่หม้อหุงข้าวตีจ้องเสาเฉียหลง เมืองไต้ปอดตกคงตีหนึ่ง ยิงสาวไต้ขึนก้อนในมันเตวางเจ้าสางเขาไปถอนด้วยค่ะเอ
ยิงสาวไตขึนก้อนใน มันเตวางเจ้าสางเขาเนาะไปถอนด้วยค่ะเอ
พะน้อยพะน้อย มาไหนกั้ม พะน้อยพะน้อยพะหลงสองมี
ปะกำคะ
อ๋อ
กากะ ผ้าหลงแต้มมีคามีมิดเกอผ้าหลงแต้มมีคามีมิดเกอ
เจ้าสั่งหลงในพี่น้องขึ้นเขาห้องว่าผ้าหลงผ้าน้อยนั่นเป็นเจ้าสั่งอ่อนในค่ะว่า
มั่นใจมีโหลผ้าหลงมายองมาเข้านี่แฮ
มันจะมีว่าเป็นผ้าหลงว่ากากว่า
ไต้ปอดตกคงแลไต้ปอดออกคงเสียงความลัดเปียกเปิงกันไว้กำพองแลเจ้าสั่งอ่อนเขาฟังเสถ่วมเอาค่ะ